ครับเจ้าสบายดีพี่น้องพบกับอ้วนบ่าวลาวพากินมื้อนี้ทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องดำนาพี่น้อง อยู่ อยู่อยู่ประเทศลาวบ่แพงพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวมื้อเบิกมื้อละห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวนะต่อมื้อเด้ เช้าเที่ยงนะ ทั้งเบิดเกี่ยวข้าวประมาณ เจ็ดแปด โมงเลยพี่น้องเอ้ย สองร้อยฮะ สองร้อยไทยคันเป็นเงินลาวก็ห้าสิบพันกีบพี่น้อง บ่คืออยู่ไทยเด้เกี่ยวข้าวก็ได้แพงนะมื้อสี่ห้าร้อยพี่น้องก็พอจ้างเด้พอเกี่ยวเด้ ส่วนมากคน คนบ้านบ่อ้วนสิมาเกี่ยวอยู่แถวมุกดาหารพี่น้องแถวบ้านนาสีนวลไปเกี่ยวข้าวนะ ก็มื้อนี้มันแพงเกี่ยวข้าว คุมื้อนี้มันไปมาบ่ได้พี่น้องโควิดนี่ก็เลยเขาบ่ได้มาคุมื้อแต่โอ้ยแต่ก่อนเขามาคุมื้อพี่น้องเอ้ย ซุมื้อเฮ็ดจั่งใดบุมาก็บ่ได้ไปก็ยาก เกี่ยวข้าวก็พอเกี่ยวแล้วก็อิหยังเสื้อผอกเสื้อผ้าเขาก็ให้เมือพี่น้องเอ้ย เวลาเราสิเมือบ้านกลับหยังกลับหยังเพิ่นเก็บเสื้อผ้าให้ให้เลือกเอาเลยเสื้อผ้าเมือให้ลูกให้เต้าใส่อยู่บ้านหั้นนะ คนไทยเพิ่นก็ดีอยู่เดะ ประเทศเพิ่นนี่ดี คันเราบ่มีหยังเพิ่นก็ให้เสื้อปอกเสื้อผ้าอิหยัง อยู่ลาวเราบ่บ่ได้ดอกพี่น้องมันแพงเสื้อผ้าอิหยังก็คือกัน อันอยู่กรุงเทพนี่เพิ่นเสื้อผ้าอิหยังเพิ่นก็ให้ ดีอยู่ เกี่ยวข้าวอยู่พี้นี่โอ้มื้อหกเจ็ดแปดร้อยเนาะเอาเลยมื้อห้าร้อย ลาวมื้อห้าสิบพันพี่น้องถามว่าดีมันก็ดีเบิดนั่นล่ะแต่ว่าอยู่พี้มันสิได้ดีกว่าหน่อยหนึ่ง คันเว้าคนใด คันเว้าผิดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องจบก็เพียงเท่านี้เด้อสำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ ติดตามนำมาพ้นกับเบิ่งสี่พันข้างพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง อ้วนเขากลางงามพี่น้องสบายดี